ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสีทำไมต้อง
คราวนี้มากับ การคัดจมูกแล้วก็หายใจไม่ออกท่านผู้ชมค่ะก็เลยไปซื้อ spray พ่นจมูกมา นะ spray พ่นจมูก มันมีวิธีการทำงานยังไงแล้วทำให้จมูกเราเนี่ยหายคัดได้ยังไง แป๊บหนึ่งนะขอหายใจแป๊บหนึ่งแล้วช่วงหน้ากลับมาบอกค่ะ
Did you know?
จมูกนอกจากจะทำหน้าที่รับกลิ่นต่างๆแล้วยังเป็นทางผ่านของอากาศที่เราหายใจเข้าไปในร่างกายโดยมันจะช่วยกรองอากาศปรับอุณหภูมิและให้ความชุ่มชื้นถ้าอากาศแห้งมากก่อนที่จะเข้าสู่ปอดต่อไปแต่เมื่อเราไม่สบายหรือว่ามีอาการภูมิแพ้ต่างๆเราก็จะพบว่าน้ำมูกเราจะไหลรวมไปถึงมีอาการคัดจมูกทำให้หายใจไม่ออกจนต้องหันไปพึ่งยาพ่นจมูกค่ะเราไปดูก่อนค่ะว่าทำไมเราถึงมีอาการคัดจมูกแล้วก็มีน้ำมูกไหลออกมามากกว่าปกติสาเหตุนั้นเกิดจากมีผู้บุกรุกเข้ามาซึ่งนั่นก็ได้แก่เชื้อไวรัสแบคทีเรียแล้วก็สารก่อภูมิแพ้ต่างๆเช่นละอองเกสรขนสัตว์หรือว่าไรฝุ่นเมื่อร่างกายของเรารับรู้ว่ามีผู้บุกรุกมันก็จะตอบโต้กลับด้วยการส่งเม็ดเลือดขาวออกมาโจมตีโดยที่หลอดเลือดแดงจะขยายขนาดขึ้นเพื่อให้เลือดไหลเวียนแล้วก็นำพาเม็ดเลือดขาวมาโจมตีเชื้อโรคได้มากขึ้นส่งผลให้ความดันในเส้นเลือดฝอยเพิ่มมากด้วยน้ำในเลือดของเราก็เลยถูกบีบผ่านออกมาซึ่งก็คือน้ำมูกนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นน้ำมูกที่ถูกขับออกมามากกว่าปกติก็คือความพยายามที่ร่างกายต้องการจะปกป้องเราจากสิ่งแปลกปลอมแต่เมื่อเยื่อบุจมูกบวมขึ้นก็จะทำให้เราหายใจไม่สะดวกหรือว่าหายใจไม่ออกนั่นเองค่ะและตรงนี้นี่เองที่เราต้องพึ่งยาพ่นจมูกให้เข้ามาช่วยเปิดทางให้เราได้หายใจโล่งอีกครั้งยาพ่นจมูกแบ่งออกเป็น2ประเภทหลักๆคือแบบมีฤทธิ์ทำให้เส้นเลือดหดตัวและอีกประเภทหนึ่งก็คือยาสเตียรอยด์ในที่นี้จะขอพูดถึงชนิดที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวค่ะ ในยาพ่นจมูกจะมีสารที่สำคัญก็คือไซโลเมตาโซลีนซึ่งมันจะมีโครงสร้างโมเลกุลคล้ายอะดรีนาลีนเมื่อฉีดพ่นเข้าไปแล้วจะทำให้หลอดเลือดแดงหดตัวเลือดจึงไหลมายังชั้นเยื่อเมือกในโพรงจมูกน้อยลงความดันในเส้นเลือดฝอยก็จะน้อยลงซึ่งก็จะช่วยให้มันบวมน้อยลงช่องทางเดินหายใจก็จะกว้างขึ้นและน้ำมูกของเราก็จะแห้งไปนั่นเองค่ะ ตอนนี้หายใจได้โล่งขึ้นแล้วค่ะ นี่ก็คือข้อดีของ spray พ่นจมูกเพราะว่ามันจะออกฤทธิ์ค่อนข้างเร็ว สัก 2-3 นาทีหลังจากเราพ่นเข้าไปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าจมูกเราโล่งขึ้นแล้ว แต่ว่ามีข้อแนะนำนิดนึงนะคะว่าเราไม่ควรใช้ติดต่อกันนานเกิน 3 วัน เพราะว่าจะดื้อยาได้ แล้วก็มันจะไปทำลายเยื่อจมูกเราด้วย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือก่อนใช้เนี่ยควรจะสั่งน้ำมูกออกมาให้หมดก่อน วันนี้ไม่ไหวละ เป็นหวัดจริงๆนะเนี่ย ถ้าไม่รักไม่ทำรายการให้ดูนะ <laughs> Did you know คุณรู้หรือไม่นะคะ ติดตามรายการของเราได้ทางช่อง YouTube นะคะ ถ้าอยากดูย้อนหลังแล้วก็ Facebook อีเมล จดหมาย ส่วนรายการใหม่ย้ำอีกครั้งนะคะ ทางช่อง 3 SD วันเสาร์ 8:30 ถึง 9 โมง วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Did you know คุณรู้หรือไม่